น้ำกล้วยบ่มเพื่อสุขภาพ สวัสดีครับ Kumviang Natural Farming นะครับ สูตรน้ำกล้วยบ่มสูตรนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดื่มเข้าไปแล้วนะครับ จะรู้สึกร้อนวูบๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ดื่มหลังจากตื่นนอนตอนเช้า แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับ เขาจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องเวียนหัวหน้ามืดนะครับ เลือดหนืดเลือดข้นนะครับ รู้สึกอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรง แนะนำให้ดื่มสูตรนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ สูตรนี้ยังช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นนะครับ อาหารย่อยง่ายขับถ่ายคล่องนะครับ ท้องไม่ผูกนะครับ ไม่มีของเสียตกค้างในร่างกาย เสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงอีกด้วยนะครับ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมกล้วยสุกงอมนะครับ ประมาณ 5-10 ลูกนะครับ สำหรับกล้วยน้ำว้านี้นะครับ ต้องเป็นกล้วยที่สุกงอมนะครับ ยิ่งงอมมากยิ่งดีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วนำกล้วยที่ได้นี้นะครับ ใส่ลงไปในขวดโหลนะครับ ที่มีการนึ่งหรือว่าลวกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเติมกล้วยลงไปจนเต็มขวดโหลเลยก็ได้นะครับ ยิ่งกล้วยมากน้ำกล้วยของเราก็จะยิ่งเข้มข้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เติมน้ำผึ้งนะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ลงไปประมาณ 100 ซีซีนะครับ สูตรน้ำกล้วยที่เราคุ้นเคยนะครับ มักใช้กล้วยกับน้ำผึ้งนะครับ แต่การหมักบ่มแบบนั้นนะครับ จะใช้เวลาเกือบทั้งปีนะครับ ถึงจะให้ได้คุณภาพที่ต้องการนะครับ สูตรนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ 7 วันก็สามารถนำมาทานได้แล้วนะครับ ส่วนผสมต่อมาที่เราจะเติมลงไปนั่นก็คือน้ำคอมบูชานะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะได้รู้จักกับน้ำคอมบูชาจากหลายๆคลิปของผมแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เติมน้ำคอมบูชาลงไปนะครับ จนกระทั่งท่วมหรือเลยขึ้นมามากได้พอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการปิดฝานะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณ 7 วันนะครับ จะคนก็ได้หรือไม่คนก็ได้นะครับ หลังจากครบ 7 วันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเริ่มดื่มได้เลยนะครับ รสชาติของเขาจะอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ มีความหอมนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยมากๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดื่มเป็นประจำนะครับ จะทำให้เลือดไหลเวียนดี เลือดไม่หนืดไม่ข้นนะครับ ทำให้อาหารย่อยง่ายขับถ่ายคล่องนะครับ ไม่มีของเสียตกค้างในร่างกาย ภูมิต้านทานดี ร่างกายแข็งแรงนะครับ ลองไปทำดูนะครับ